ผู้ช่วยหนูจะมาตามหาครอบครัว สร้อยระย้า
นี่แหละ
ฮะ แม่เหรอ
<laughs> ฉันเป็นลูกกระไพ
คนสร้อยระย้าที่เหลืออยู่และพอจะรู้เรื่องราวในอดีตก็คือแม่บุญชูคนนี้นี่แหละครับ
ก็สมัยก่อน
เป็นลูกสะใภ้สร้อยระย้าใช่ไหมแม่หนูชื่อเต้ยนะครับ
ใช่ฮะ ลูกชายเขาตายไปแล้ว
ใครลูกชายคนไหน
ชื่อตู้
ตู้
สร้อยระยะ
ชื่อฉลองอะเหรอ
หรืออะไร
ล้อมนั่นเป็นพ่อเขา
อ๋อฉลองเป็นพ่อเขาชื่อตู้นี่ก็เป็นลูกชายใช่ไหม
ใช่แล้วก็มาได้ก็ยายนี่
แม่แล้วมีคนชื่อจำเลียงไหม
มีลูกสาวน้องกระตู้
จำน้อง
อ่าใช่ใช่
ใช่
สาวมาตู้
น้องของคนที่ชื่อเฉลียง
น่ะ
แล้วคนที่ชื่อเฉลียงอะ
ไม่รู้ไปอยู่ยังไง
อ้าว คำตอบที่ได้ค่อนข้างผิดหวังครับคนที่นี่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้แม่เฉลียงไปอยู่ที่ไหน แล้วเขามีบัตรประชาชนกันหมดไหม
มีก็หมดเลย
หรอแล้วคนที่ชื่อเฉลียงมีบัตรประชาชนไหม
ไม่รู้ที่
นี่ใครเขาตามล่ะ
ลูกสาวเขา
คนไหน
ลูกสาวเขาลูกของตานงอ่ะ
ตะนงที่เคย
โอ้
นงอะทิ้งอะ
ใช
นงตาชิ่งตาชิ่งฉายาตาชิ่ง
เออ่เออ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 
อ่า
เออนั่นแหละ
ตะนงนั้น
ใช่
เออ
มันลูก
มีชื่อนันนันกับนี
เออเออไอ้นันก็
เออนันกันนี่
อ่
นี่
เออ
า
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
อืม
ใช่
นั่นแหละคนที่ชื่อนีนี่แหละจะตามหาแม่เขา
อ๋อแม่ก็รู้จัก
ต้องให้มัน มาแล้วก็ไปหา น้ามันชื่อจำ
อ่า
อ่า
นั่นแหละ
น้าจำอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ส่วนแตงต้องไปถามบ้านนู้นแล้วก็เอาคุยโทรศัพท์กัน
อ๋อ
ต้องไปอยู่บ้านเขา
เออบ้านพึ่ง
ไม่งั้นก็ต้องรอแป๊บ
บ้าน
บ้านพึ่ง
นึงได้ไหมเดี๋ยวผมไปตามให้
เออ
บ้านพึ่งคือใครอยู่
บ้านเพื่อนเขา
คนบ้านเพื่อนบ้านกันเรียกเป็น
อ๋อเพื่อนบ้าน
อ๋อ
เพื่อนกันไงก้อนนี้เขาอยู่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวผมไปตาม
ได้ครับ
นี่ไง
ได้ครับ
อืม
เอาละครับงานนี้ดูจะเริ่มมีความหวังอีกครั้ง
โอ้ไม่เคยเจอมาตั้ง3-40 ปีแล้ว
แค่พี่นันแกเสียแล้ว
เออ
อ้าว
พี่นันเสียแล้วเหลือพี่นีพี่นีอายุ40แล้วประมาณ
เออแล้วมันไปยังตัวเล็กๆกันอยู่เลย
ก็นั่นน่ะสิ เออนั่นแหละจากกันตอนนั้นล่ะ
ไปจากเนี้ย
ก็ลูกคนโตไอ้คนเล็กฉันก็40แล้ว
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ